ครับผมที่ปรึกษาการขายระเริงนะครับ
สวัสดีครับผมเซลล์น้องมืดนะครับผม
ก็วันนี้ ผมกับเซลล์น้องมือนะครับ จะมาเปรียบเทียบความแตกต่างให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ จะเป็นรุ่นไหนครับ
รุ่น XLS ด้วยผมข้างหลังนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น Sport นะครับ
ใช่ครับผม ก็วันนี้ ผมจะมารับผิดชอบตัว Sport นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างกัน สำหรับน้องมือก็รับผิดชอบ XLS ไปนะครับ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ
ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง
โอเค
นะให้น้องมือก่อนเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ด้านนอกภายนอกกันก่อนนะครับเนาะไปผมมาดูกันเลยครับผมว่าภายนอกมีอะไรแตกต่างกันบ้าง จุดแรกนะครับผมก็เป็นในส่วนของยางกับล้อนะครับผมตัว XLS เนี่ยจะใช้ล้อและยางขนาด 17 นิ้วนะครับผมนี่ลายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพเนี่ยก็จะเป็นโช้คแก๊สแบบปกตินะครับ
สำหรับเจ้าตัว Ranger Sport ก็จะได้เป็นแม็กยางขอบ 18 นะครับ แล้วก็เพิ่มโช้คเป็นโช้คของ monotube สำหรับโช้คตัวนี้ก็จะอยู่ในตัว Wildtrak ด้วยนะครับ ก็จุดนี้ครับที่แตกต่างกันจุดแรกนะครับ
จุดถัดมานะครับผมก็จะเป็นของในส่วนของฝาท้ายนะครับ ซึ่งในส่วนของ XLS เนี่ยจะเป็นฝาท้ายแบบปกติเลย เหมือนรถปกติคือค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับผม <laughs> ตัวนี้ไม่มีระบบ Easy Lift มาให้นะครับ แต่สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เพียงแต่ไม่ได้ติดมาจากโรงงานเฉยๆนะครับ
สำหรับเจ้าตัว Sport ก็นี่เลยครับ โอ้โหตัวนี้จะได้เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ ก็เขาจะใส่ตัวผ่อนแรงเพิ่มมาให้ ก็ตัว XLS ก็สามารถเพิ่มได้ตัวนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็จุดต่อมาก็ ตรงไฟท้ายนะครับ
ใช่ครับ
ไฟท้ายตัว Sport จะได้เป็นไฟเบรกเป็นแบบ LED รูปตัว C ด้วยตัวนี้ สำหรับ XLS ครับน้องมืด
XLS ก็คือเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะโดยแยกส่วนกันนะครับ1 2 3 หลอดเนาะจะไม่มี LED แบบตัวพี่ใหญ่เขานะครับโอเคครับผมสำหรับภายนอกก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูภายในกันนะครับ ภายในนี้ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลยครับ มีหลายจุดเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมมาดูภายในของตัวเจ้า XLS กันนะครับผมเริ่มกันที่ระบบกุญแจเลยตัว XLS เนี่ยเป็นกุญแจแบบรีโมทปกตินะครับผมก็คือเราต้องกดล็อกรถปลดล็อกรถด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็เวลาขึ้นรถมาเราก็ต้องมาเสียบตรงนี้ บิดสวิตช์ on เหมือนรถปกติทั่วไปเลยนะครับผม วัสดุพวงมาลัยเนี่ยตัว XLS เนี่ยจะเป็นแบบโพลียูรีเทนนะครับ Cruise Control เนี่ยตัวนี้จะไม่มีมาให้นะครับผม ตัวระบบชาร์จไฟก็เหมือนกันนะครับ ระบบชาร์จไฟเนี่ยของ XLS จะเป็นชาร์จไฟแบบเสียบสายนะครับ มีทั้ง USB A USB C มาให้พร้อมเลยนะครับผม ใครมีแบบไหนก็เสียบแบบนั้นได้เลยนะครับ ปัดน้ำฝนเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบ manual นะครับ คือเราจะต้อง ตั้งเอาเองนะครับเนาะว่าให้มีความระยะห่างเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ กระจกตัดแสงสามารถตัดแสงได้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นระบบ manual นะครับผมคือเราต้องโยกเอาเองเนาะ อ่ะ เรือนไมล์เนี่ยก็มีขนาด 8 นิ้ว จอกลาง 10 นิ้ว พร้อมระบบ Sync 4A ให้เรียบร้อยเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ วัสดุของเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับผมคือ นั่งแล้วไม่ร้อน <laughs> ไม่ร้อนนะครับเนาะโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยก็คือตัวแอร์หลังตัวนี้จะไม่มีมาให้นะครับผมในส่วนของ XLS นะครับ
ต่อกันเลยนะครับสำหรับภายในของเจ้าตัว Ranger Sport ก็คันนี้จะได้ ไฟที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับ กระจกมองหลังก็จะปรับแสงให้ออโต้ด้วยเวลามีรถด้านหลังสาดไฟเข้ามานะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเลยนะครับก็ดูหรูหราขึ้นมานะครับ มีระบบ Cruise Control ให้ด้วย แล้วก็กำหนดความเร็วได้ และก็ตรงนี้ จะเป็นที่ชาร์จแบบไร้สายนะครับ Wireless Charge เวลาเราเอามือถือวางก็จะชาร์จให้เลยแต่ว่ามือถือเราต้องรองรับนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนี่จะได้เป็นเบาะหนังเลยนะครับตัวนี้ สำหรับด้านหลังก็มีแอร์มาให้ด้วยนะครับจุดนี้ สองรุ่นนี้ลูกค้าก็สามารถเปรียบเทียบดูได้นะครับว่าเราเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับ สำหรับราคาก็ต่างกันอยู่ที่ 95,000 นะครับ
ครับ
สำหรับเจ้าตัว Sport แล้วก็ตัว XLS เราสามารถเลือกตัดสินใจได้นะครับว่าเราต้องการใช้งานให้เหมาะสมกับเราแบบไหนนะครับก็ น้องมือครับถ้าลูกค้าสนใจอยากติดต่อเนี่ยช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ไม่ยากเลยพี่ๆเราสองคนนะครับอยู่ที่ฟอร์ดอเมริกันมอเตอร์เชียงรายนะผมสำนักงานใหญ่สี่แยกแม่กลองเท่านั้นนะผมขึ้นมาถามหาน้องมืดหรือถามหาพี่เรืองได้เลยนะครับเราสองคนพร้อมบริการนะครับพี่ๆซื้อฟอร์ดนะครับต้องซื้อกับฟอร์ดอเมริกันมอเตอร์เชียงรายสาขาสำนักงานใหญ่เท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและพี่เรืองนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ